อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ กับคุณครูผู้สอนคุณครู Sirinya Phairor ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เรามาอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้กันก่อนค่ะ ร็อบบี้ซิดนี อิลมัน วัสสุกนี ฟามา เมื่อเราอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้กันแล้วนะคะ คุณครูขอให้ทุกคนได้รับความรู้อย่างเต็มเปี่ยมค่ะ
นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าสู่บทเรียนกันได้เลยค่ะ ในวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของวัฏจักรนะคะ เรามาเรียนรู้ความหมายของวัฏจักรชีวิตของสัตว์กันก่อนค่ะ
วัฏจักรชีวิตของสัตว์ หมายถึง ขั้นตอนการเจริญเติบโตของสัตว์ ตั้งแต่ตัวอ่อนไปจนเป็นตัวเต็มวัย ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ และสามารถสืบพันธุ์จนออกลูกออกหลานเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์วนเวียนต่อกันไปเรื่อยๆ และวัฏจักรชีวิตของสัตว์แบ่งออกเป็นสองชนิดได้แก่ หนึ่ง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ ยกตัวอย่างเช่น จระเข้ เต่า ผีเสื้อ สอง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว ยกตัวอย่างเช่น โลมา สุนัข วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ เมื่อสัตว์ตัวเมียวางไข่แล้ว ตัวอ่อนจะฟักตัวออกจากไข่ จะแบ่งออกได้เป็นสองชนิดได้แก่ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีสามระยะ และสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีสี่ระยะค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แต่ละระยะนะคะ เราไปดูกันได้เลยค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีสามระยะนะคะ ระยะที่หนึ่งจะเป็นระยะของไข่ค่ะ ระยะที่สองจะเป็นระยะตัวอ่อน และระยะที่สามนะคะจะเป็นระยะของตัวเต็มวัยค่ะ และวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีสี่ระยะ ระยะที่หนึ่งระยะที่เป็นไข่ค่ะ ระยะที่สองระยะตัวอ่อน ระยะที่สามระยะดักแด้ และระยะที่สี่ระยะตัวเต็มวัยค่ะ ต่อไปจะเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ เมื่อสัตว์ตัวเมียตั้งท้องแล้ว ถึงเวลาคลอดลูกจะออกลูกมาเป็นตัวอ่อน และตัวอ่อนจะพัฒนาต่อไปเป็นตัวเต็มวัย มีทั้งหมดสองระยะนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันได้เลยค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวมีสองระยะได้แก่ ระยะที่หนึ่ง ระยะตัวอ่อน ระยะที่สอง ระยะตัวเต็มวัยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วัฏจักรชีวิตไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ เด็กๆน่าจะพอเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย ตริง
วัฏจักรชีวิตของผึ้งมีอะไรบ้างนะ ไปตามหากันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆหาระยะของวัฏจักรชีวิตของผึ้งเจอไหมเอ่ย เจอไหมคะ งั้นเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ระยะที่หนึ่ง ไข่ ระยะที่สอง ตัวอ่อน ระยะที่สาม ดักแด้ ระยะที่สี่ ตัวเต็มวัย อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการสรุปบทเรียนกันนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์แบ่งออกเป็นสองชนิด ได้แก่ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ และสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ วิทยาศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ
และในวันนี้การเรียนการสอนในเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ขอจบลงเพียงเท่านี้ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไป เรามาอ่านดูอาปิดประชุมกันนะคะ
ซุบฮานะกัลลอฮุมมะ วะบิฮัมดิกา อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตา อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะ
คุณครูหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะ